สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Friday Night Funkin' Mod ไอ้ว่าที่มันจะเป็นตัวหุ่นยนต์ติด error วันนี้ผมจะลงคลิปเร็วไปหน่อย เพราะ วันนี้ผมจะลงคลิปแบบทีเดียววันเดียวรวดไปเลย วันนี้ผมจะเริ่มเลย จะเป็นตัวติด error เป็นแบบ ติดข้อมูลผิดพลาดนะครับ มา
People
ขออภัยเมื่อตอนที่ภาพมันกลับด้านด้วยนะครับ
Three, two, one, go!
ตัวเราจะออกตัวเราจะเป็นสีฟ้าหน่อยนะครับ
Come on, and get down. Yeah. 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 Come on, and get down. Yeah. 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 Come on, and get down. Come on. Get down. Come on. And get down.
จะตายแล้วก็ได้ ดูทำคลิป
Three, two, one, go!
ไม่ใช่เพลงนี้นะครับ ผมข้ามไปเพลงอันนั้นเลยนะครับ เพลงต่อนะครับ
S
เพลงนี้มันอยู่ในไอ เพลงอันนี้นะครับ ไอเพลงเมื่อกี้มันอยู่ในเพลงนี้ SPOOKEZ นะครับ อันนี้เพลงต่อไปนะครับ พร้อมกันแล้วไปกันเลย เพลงนี้จะดูแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับ มันจะแบบ มันแบบเพลงมันก็ไม่รู้น่าจะมัน ไม่รู้ครับ น่าจะมันอยู่ บุกด้านหลังมันก็จะแบบขึ้น error ไปมาเลยนะครับ ดูหลอดด้านล่างมันจะเป็นแบบขึ้นจอเหลืองฟ้าเขียวม่วงแดง เดี๋ยวผมจะไป สอนวิธีการโหลดกันเลยนะครับ อันนี้คือลิ้งโหลดนะครับ คุณกดไปเลยนะครับ IHEXV1 กดไปเสร็จคุณก็โหลดได้เลย เดี๋ยวลิ้งโหลดผมจะ เอาไว้ในลิงก์ใต้ description นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะลงคลิปต่อเนื่องหรือเปล่า ขอเก็บไว้แล้วก่อนนะครับ บ๊ายบาย